ต่อกันด้วยหัวข้อระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ ก็เป็นการหาระยะห่างของเส้นตรงสองเส้นนะครับ คำว่าขนานกันนะครับ ลักษณะ ของมันก็คือมันต้องมีความชันเท่ากันใช่ไหมครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ จากความรู้เดิมที่เราเคยมีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูหลักการครับว่าเราจะสามารถหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่ขนานกันได้อย่างไรนะครับ หลักการครับ ให้ แอล หนึ่ง เป็นเส้นตรงที่มีสมการอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก ซี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ และเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งครับเป็น แอล สอง นะครับ เป็นเส้นตรงที่มีสมการเป็น ax บวก by บวก ซี สอง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เส้นตรงที่จะหาระยะห่างนะครับ ต้องเป็นเส้นตรงที่ขนานกันอย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่ขนานกันระยะห่างจะเราเราเราจะไม่หานะครับ ลักษณะสำคัญคือยังไงครับ การที่จะหาเส้นตรงที่ขนานกัน ระยะห่างนะ ก็คือมันต้องมีสมการที่อยู่ในรูปทั่วไปนะครับ ที่มี สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นตัวเดียวกันนะครับ สัมประสิทธิ์หน้า y ก็ต้องเป็นตัวเดียวกัน ตัวที่ต่างกันก็คือค่าคงที่ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้คือค่า c นะครับ ต่างกัน ถ้ามันไม่เท่านะครับ ต้องทำให้มันเท่าให้ได้นะ แต่ถ้าทำยังไงยังไงมันก็ไม่เท่าเนี่ย เราจะไม่หาระยะห่างของมันนะครับ เพราะมันหาไม่ได้แหละนะ อ่ะ กล่าวมาซะนานเลยครับ แอล หนึ่ง หน้าตาเป็นอย่างนี้ แอล สอง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ระยะห่างระหว่าง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง จะสามารถหาได้จากสูตรนี้นะครับ จำสูตรให้ได้ก็แล้วกัน d เท่ากับค่าสมมูลของ ซี หนึ่ง ลบ ซี สอง ส่วนด้วย square root a ยกกำลังสองส่วน b เอ้ยบวก b ยกกำลังสองนะครับ ตามนี้ นะ ก็ดูตัวอย่างนะครับ จำสูตรให้ได้นะนะครับ ตัวอย่างครับ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่มีสมการเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย ลบ เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ และอีกเส้นหนึ่งครับมีสมการเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ วิธีทำนะครับ เส้นตรงที่จะ มาหาระยะห่างนะครับ สังเกตนะ หน้า x กับหน้า y ต้องเป็นตัวเดียวกันด้วยนะนะครับ เป็นแล้วเนาะ พอเป็นแล้วก็ใช้สูตรได้เลยครับ สูตร ก็คือ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ซี หนึ่ง ลบด้วย ซี สอง ส่วนด้วย square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะครับ ก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะเป็น ซี หนึ่ง ใครจะเป็น ซี สอง ก็แล้วแต่นะครับ โอเค ในที่นี้ ครูก็จะเลือกให้ ซี หนึ่ง เป็นลบเจ็ดนะครับ ซี สอง เป็น สาม น่าจะใช่นะครับ ขณะที่ A ก็เป็น สาม B ก็เป็น สี่ นะครับ ลอง ดูตัวเลขที่โผล่มาก่อนว่าใช่ไหมเนี่ย โอเค ใช่นะครับ คือให้ตัวไหนก็ได้นะ เป็น ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ ก็แล้วแต่นะ ทีนี้ก็ คิดเลขแหละครับ หลังจากที่แทนค่าลงไปเนี่ย ลบเจ็ดลบสามก็เป็นลบสิบนะครับ ขณะที่ข้างล่างตัวนี้น่าจะคุ้นเคยอยู่นั่นเนี่ยสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองเนี่ยนะนะครับ ก็ ข้างบนอย่างที่บอกเป็นลบสิบนะครับสามกำลังสองก็เป็นเก้า สี่กำลังสองก็เป็นสิบหกนะครับก็บวกกันซะนะครับขณะที่ค่าสมบูรณ์ของลบสิบก็ได้เป็นสิบนะครับเก้าบวกกับสิบหกก็ได้ยี่สิบห้านะครับ square root ยี่สิบห้าถอดได้นะครับก็ได้เป็นห้า ก็ สรุปตัวนี้นะครับก็กลายมาเป็น สิบส่วนด้วยห้านะครับสิบส่วนด้วยห้าก็เท่ากับสองนะครับนี่คือระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้นะครับเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมาครับ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่มีสมการเป็น สี่ วาย ลบด้วย สาม เอ็กซ์ ลบด้วยสามเท่ากับศูนย์นะครับอีกเส้นหนึ่งมีสมการเป็น สิบสอง วาย ลบ เก้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะครับ ย้ำนะครับอย่างที่ เกริ่นไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือว่า เส้นตรงที่จะเอามาหาระยะห่างนะครับมันต้องเป็นเส้นตรงที่ขนานกันคำว่าขนานกันก็คือ สัมประสิทธิ์หน้า x กับสัมประสิทธิ์หน้า y นะครับต้องเป็นตัวเลขเดียวกันหลังจากที่เราจัดให้มันอยู่ในรูปของ รูปที่อยู่ใน เป็นสมการที่อยู่ในรูปทั่วไปแล้วนะครับบังเอิญว่าสมการสองอันนี้ก็อยู่ในรูปทั่วไปแล้วล่ะนะครับ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ยเพียงแต่ว่าตัวเลขมันไม่เท่ากันนะครับมันขนานกันจริงหรือเปล่ามันไม่เท่ากันเราก็ลองปรับดูนะครับ จากสมการนี้ครับเส้นตรงนี้ สิบสอง วาย ลบ เก้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์เนี่ย ถ้าเราปรับใหม่นะนะครับตัวนี้เป็นสี่ใช่ไหม จาก y ทำไงจะเป็นสี่เลยเนี่ย ตอนแรกมันเป็นสิบสองอยู่นะครับเราก็เอาสามหารตลอดเลยนะครับ พอเอาสามหารปั๊บสมการใหม่ก็จะมีหน้าตาเป็น สี่ วาย ลบ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เท่ากับศูนย์ก็มาสังเกตตัวเลข สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรแต่ละตัวนะครับเป็นเลขเดียวกันนั่นเนี่ยหน้า y ก็เป็นสี่นะครับอันนี้หน้า x ก็เป็นลบสามนะครับ ใครเป็น x โทษทีใครเป็น a ใครเป็น b เลยเนี่ย ใครเป็น c c ก็คือตัวเลขอยู่ข้างหลังธรรมดาอยู่แล้วแต่ใครเป็น a ใครเป็น b ครับ a ก็คือตัวที่อยู่หน้า x นะนะครับ b ก็คือตัวที่อยู่หน้า y นะครับเพราะฉะนั้น a เป็นลบสาม b เป็นสี่นะครับ คราวนี้ c ล่ะ c ตัวหนึ่งก็เป็นลบสามละนะครับตัวเลขข้างหลัง c ตัวหนึ่งก็เป็นสี่นะครับก็จากสูตรนะครับสูตรนี้นะแทนค่าลงไปเพื่อหาระยะห่างนะครับก็จะได้เป็น ค่าสมมูลของลบสามลบด้วยสี่นะครับนี่ ซี หนึ่ง นี่ ซี สอง นะครับ ส่วนด้วย square root a a คือลบสามอย่างที่บอกนะครับลบสามก็มายกกำลังสองซะบวกด้วย b b ก็คือสี่ก็มายกกำลังสองซะนะครับคิดเลขออกมานะครับลบสามลบด้วยสี่ก็เป็นลบเจ็ดนะครับได้ค่าสมมูลของลบเจ็ดขณะที่ข้างล่างลบสามยกกำลังสองก็เป็นเก้า สี่ยกกำลังสองก็เป็นสิบหกนะครับ จากนั้น ถอดออกจากค่าสมบูรณ์ซะเนี่ยนะครับลบเจ็ดก็เป็นเจ็ดนะครับ ขณะที่ เก้าบวกสิบหกก็เป็นยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าอยู่ภายใต้ square root นี่ถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาเป็นห้าเนาะก็จะได้ระยะห่างออกมานะครับเท่ากับเจ็ดส่วนห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ จงหาสมการเส้นตรงนะครับที่ขนานกับเส้นตรง สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก ห้า เท่ากับศูนย์และอยู่ห่างจากจุด สอง ลบ หนึ่ง เป็นระยะ สาม หน่วยนะครับ อ่ะ คือยังไงล่ะเนี่ยคือยังไง ก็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  เอ่อต้องการหาสมการเส้นตรงนะครับที่ขนานกับเส้นนี้ ขนานกับเส้นนี้คือยังไงล่ะเนี่ย คำว่าขนานกันก็คือต้องมีความชันเท่ากันถูกไหมนะครับ ความชันเท่ากันก็หน้า x กับหน้า y ก็ต้องเหมือนกันแหละนะครับ เราก็ มา สมมุติให้ก่อนนะครับว่าสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงเส้นนี้นะครับก็มีสมการเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก c เท่ากับศูนย์แล้วกัน ข้อสงสัยก็คือเอ้ยทำไมต้องกำหนดอย่างนี้นะครับทำไมต้องเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ก็เพราะว่าอย่างที่บอกนั่นแหละว่าถ้าขนานกันหน้า x กับหน้า y ต้องเป็นชุดเดียวกันนะครับต่างกันที่ตัวเลขข้างหลังคือตัว c ตรงนี้นะครับ อ่ะสมมุติให้เป็นอย่างนี้แล้วนะเขาบอกว่า อะไรนะ ไอ้เส้นตรง เส้นที่ต้องการหาสมการนี่แหละนะครับมันอยู่ห่างจากจุดสอง หนึ่งเป็นระยะสามหน่วยนะ ก็แสดงว่าเส้นเนี้ยกับจุดนี้นะครับห่างกันสามหน่วยก็ใช้ความรู้เรื่องของระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงแหละครับ สูตรก็คือตัวนี้นะครับ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยนะครับค่าสมบูรณ์นะค่าสมบูรณ์นะครับข้างบน ก็แทนค่าลงไปนะครับ a คืออะไร a คือสาม b คืออะไรคือลบสี่ c คืออะไร c ก็สี่ยังไม่รู้นะครับ โอเคนะ d ระยะห่างเป็นเท่าไหร่ล่ะ ระยะห่างเป็นสาม x หนึ่งเป็น x หนึ่งเออต้องแทน x หนึ่งด้วยนะ x หนึ่งเป็นสอง y หนึ่งเป็นลบหนึ่งนะครับก็แทนลงไปก็ตามนี้นะครับ ทำอะไรต่อได้ ก็คิดเลขครับตัวนี้สาม สองเป็นหกลบสี่คูณลบหนึ่งก็เป็น เอ่อบวก บวกสี่เนาะนะครับขณะที่ข้างล่างตัวนี้ก็คุ้นเคยครับ สามกำลังสองได้เก้า สี่กำลังสองเป็นสิบหกนะครับ โอเค เอ่อหกบวกสี่ตรงนี้จากข้างบนนะครับก็รวมกันก็ได้สิบเนาะสิบ บวกด้วยสี่อยู่ภายใต้ ลงละอยู่ภายใต้เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์นะครับส่วน ข้างล่างเนี่ยที่บวกกันได้ยี่สิบห้าก็อยู่ภายใต้ square root square root ยี่สิบห้าถอดได้นะครับถอดออกมาเป็นห้าใช่ไหมนะครับ โอเคก็จะได้ตามนี้นะครับจากนั้น เอาห้ากับสามย้ายห้ามาคูณกับสามซะเราก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของสิบบวก c มีค่าเท่ากับสิบห้าใช่ไหมครับย้ายห้ามาคูณกับสามได้สิบห้านะ จากนั้น ก็มาใช้ความรู้เรื่องของค่าสัมบูรณ์นะครับเอามาแก้ปัญหาเพื่อหาค่า c ต่ออีกสักนิดนึงนะครับ คือยังไง ก็คือว่านะครับก็คือว่า เอ่อ อะไรล่ะเนี่ย สิบบวก c อยู่ภายใต้ ค่าสัมบูรณ์นะครับ ค่าสัมบูรณ์ของอะไรก็ไม่รู้แหละมีค่าเท่ากับสิบห้าแสดงว่าไอ้ข้างในที่ว่าเนี่ยนะครับต้องมีค่าเท่าไหร่นะมันถึงได้ค่าสัมบูรณ์ออกมาเป็นสิบห้า ตัวข้างในค่าสัมบูรณ์ต้องเป็นสิบห้าหรือไม่ก็เป็นลบสิบห้าใช่ไหม มันถึงจะได้ค่าออกมาเป็นสิบห้านะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเออไอ้สิบบวก c เนี่ยมันอาจจะเป็นสิบห้าก็ได้เป็นลบสิบห้าก็ได้นะครับพอแก้สมการหาค่า c ครับ ก็คือถ้ามันเป็นสิบห้าเนาะถ้ามันเป็นสิบห้านะครับก็ย้ายสิบไปลบสิบห้าลบ ด้วยสิบก็ได้อะไรครับ ก็ได้ห้าใช่ไหมก็ได้ c ออกมาเท่ากับห้าแต่ถ้าตัวนี้เป็นลบสิบห้านะ ย้ายลบย้ายสิบไปลบก็ลบสิบห้าลบด้วยลบสิบ โทษทีลบด้วยสิบก็กลายเป็น ลบยี่สิบห้าใช่ไหมครับเราก็จะได้ค่า c ออกมาสองค่าก็คือห้ากับลบยี่สิบห้านะครับ พอได้ค่า c ออกมาแล้วสองค่านะสมการที่เราสมมุติให้ตอนแรกก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก c เท่ากับศูนย์ดังนั้นสมการเราก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวกห้าเท่ากับศูนย์ กรณีนี้ก็คือค่า c เนี่ยเป็นห้าใช่ไหมครับ แต่อย่างที่บอก c มีสองค่านะอีกค่าหนึ่ง c เป็นลบยี่สิบห้านะครับก็จะได้สมการออกมาเป็น เอ่ออะไรนั่นเนี่ย สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ลบยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์เรียบร้อยนะครับ ได้ค่า ได้สมการของเส้นตรงตามเงื่อนไขข้อนี้มีอยู่สองเส้นนะครับ โอเคนะสองเส้นเส้นบนกับเส้นล่างตรงนี้สองสมการ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมัน ทำไมทำไมมันสองสมการล่ะนะครับทำไมมันได้สองเส้นนะครับก็สมมุติว่านะครับก็สมมุติว่า เอ่อ กูมีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ เส้นตรงเส้นหนึ่งบนเส้นนี้อาจจะผ่านจุดนะครับมีจุดสอง หนึ่งอยู่ไอ้สองลบหนึ่งอยู่นะครับ คำว่าห่างจากจุดสองลบหนึ่งเนี่ย ก็คือมันอาจจะห่างมาทางฟากนี้ก็ได้หรือไม่ก็ห่างมาทางฟากนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเป็นระยะสามหน่วย เพราะฉะนั้นเส้นหนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้เส้นหนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับ ความรู้เรื่องระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่ขนานกันนะครับก็จบแล้วนะ